ก็นะคะเราก็มาคุยกันวันที่2นะคะเราก็คุยกันในเรื่องของอาการหา,ารายได้เสริมแล้วก็เมื่อวานนะคะเรา คุยกันถึงเรื่องของการลดน้ําหนักนะคะซึ่งเมื่อวานจะไปเจอเคล็ดลับการลดน้ําหนักนะคะซึ่งการลดน้ําหนักที่เห็นผลนะคะแล้วก็ใช้ธรรมชาตินะคะอันนี้คือไปเจอเคล็ดลับมานะคะก็เลยจะบอกเพื่อนๆนะคะจะบอกเพื่อนๆสําหรับคนที่มีปัญหานะะในเรื่องของน้ําหนักตัวนะคะที่เยอะขึ้นนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะขออนุญาตทักทายเพื่อนๆที่เข้ามานะคะก็มีเยอะนะคะขออนุญาตทักทายทุกคนนะคะใครที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะก็ขอขอบคุณมากๆนะคะทุกท,ทุกคนที่เข้ามานะคะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ